เราขี่กันสองคนนี่ซ้อนมาหรือว่าขี่มาเองโอ้ขี่คนละคันขี่มาจากไหนเนี่ยนครศรีธรรมราชขี่มาจากนครจายกี่เฮ้ยกำเลียงกำเลียงไอ้ตายฮะคนตายคนแบบคนหนุงซุ่มบ้านเดียวพี่เอกซ์ก็ใช่จายสนิทกันเลยสนิทกันกับพี่เอกซ์ยังจายอ้พี่ทำไรอยู่นู้นทำไรทำนาเธอต้งมึงหยุดกล้าหยุดกล้าทำนาทำนา มึงไม่มีสวนยางสวนปาล์มเลยเนอะอยากทำนามากกว่าคนมันชอบทางนี้ชอบแต่เมื่อก่อนนี้ก็พ่อแม่ก็ทำสวนยางอยู่ปลูกเงาะอ๋อเงาะนาสารเออเงาะนาสารเงาะนาข้าวปลูกในนาข้าวมั้งกี่ไร่นะ่ยร้อยกว่าไร่ร้อยกว่าไร่มันมีเงาะอะไรบ้างนะโอ้พันอะสายพันมันอะสายพันมีเงาะเปรี้ยว เงาะส้มเงาะเงาะหิมะพานเคยกินไหมเงาะหิมะพานเงาะ่ายเคยเด่กเราพวกหิมะพานไม่เหรอเออผสมพันหรือผสมกันใช่ไหมผสมพันกันอ๋อเหรอใช่คือผมอยากอยู่อะแต่ทีนี้เหมือนเด็กพี่แบบมองไม่พอใจผมอะไรเงี้ยเอ้ยไอ้นี่คบได้สบายแหละแต่มองแบบว่ามองจิกถังตามันชอบมองคนอย่างนั้นธรรมดาพี่บอกว่าไป็นอะให้มันใส่แว่นไง แล้ววันนี้แว่นเองไม่ไม่ใส่วะวันนี้วันนี้แว่นแตก <S <S นั่งมาแตกวันนี้เะเสียดายจริงเลย <S <S นั่งทับมั้งวันนี้ตกอนนั่งรถมาแล้ววางไว้ที่บเบาะไงพอนั่งไม่ไม่ได้ดูอะไรเ,เลยแตกโอ้โหอ,อย่างนี้เขาเรียกกันว่าวสับสับพนาม <S <S สับพนามสับเท่าไม่เหรอวะสับเท่ารู้จักไหมสับเท่าคือซุ่มซ่ามอะไรเงี้ยอ๋อซุ่มซ่ามอืม เออผมผมก็อยากมีกลุ่มขี่มอไซค์เขาบ้างนี่แต่ทุกอุยเหยียบตีนกูแล้วมันหนักลงเต็มด้วยสิมันขับไปเกือบ300อ่ะเฮ้ยพี่ขี่รุ่นไหนวะบิด300เนี่ยบิ๊กไบค์แหละไอ้ที่ท่อดังๆเนี่ยสองท่อใช่ไหมสี่ท่อพี่ขี่ไงว่สี่ท่อสี่ท่อออกข้างหลังสามข้างหน้าข้างหน้านี่มาอีท่อเปล่า เต่าแล้วมันจะผมมันเมื่อก่อนก็ผมยาวไง<อ>วันนั้นขับมอไซค์ไปไปไกลไอ้เหอขี่มาจากไหนโอจากเพชรบูรณ์ชีวิตพวกกูล,ล่อนเล่นกันเนาะเม <c oughs> ื่อกี้ก็ไปจากนครศรีธรรมราชนะนี่เพชรบูรณ์เลยเฮ้ยไปเพชรบูรณ์ช่วงนั้น <c oughs> ไปทำไมวะเราไปขับรถเล่นกัน <c oughs> ขับรถเล่นดูดูสาวข้างทางอ๋อเหรอแล้วก็กลับใช่ไหมแล้วมึงขับไปไงเพราะมึงนำหน้าใช่ไหมนำหน้าตอนนั้นมึงบิดเท่าไหรว่าเป็นร้อยหกสิบ เพื่มันแต่งว่าแปดร้อยหกสิบนี่สามคันอ๋อคีพอรไปพปร้อมกันแบ่งกันไปอือ,อแล้วอะไรหมาตัดหน้าเป็นไงวะหมาตัดหน้ามนันเป็นไงวะระเนร์ระน้าดซะหมดมอร์ไซค์อ่ะหมามามาอยู่ด้านหน้าเป็นร้อยตัวระนี์ระนาดปิ้วท้ายกันไปหมดหมวกกัะน็อกพี่ใช้หมวกกันน็อกอะไรอ่ะแพงป่ะพี่ขี่มอไซค์อ่ะใช้หมวกไหมพรม แต่ก็ดีนะพี่ก็ช่วยได้แต่มันอันตรายพี่แต่หมวกกันน็อกไม่ต้องใช้แพงใช่เลยบางคนใช้ใบเป็นแสนพี่บางคนใช้ก็ธรรมดาเนี่ยแหละพี่ลุงผมก็ใช้หมวกกันน็อกใบละแสนเลยแต่ก็ตายทำไมอ่ะก็ใส่หมวกกันน็อกใบละแสนขี่โมไซส์ที่ขี่มันก็บิดมิดไปพอมิดไปปุ๊บทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันล็อกไม่แน่นหมวกก็หลุดพอหมวกหลุดก็ทิ้งโมไใส่กระโดดโอบหมวกกันน็อกไว้คอหัก โอน้องไม่เป็นไรขายต่อได้แสนกว่าเฮ้ยครับพี่ถ้าอย่างนี้นะมึงนั่งคุยกันสองคนเลยนะครับเดี๋ยวกูไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ <c oughs> <c oughs>